สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับเกม Legends of Idleon นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมจะมา อธิบายเกี่ยวกับดันเจียนกันนะครับผม ซึ่งดันเจียนมันคืออะไรแล้วก็ช่วยอะไร กับเอ่อการเล่นนะครับ ซึ่ง อ่าเดี๋ยวเราจะมาบอกสถานที่ก่อนนะครับ ซึ่งดันเจียนนะครับมันจะอยู่ตรง map นี้นะครับผม นี่อันนี้คือบ้านเรานะครับ แล้วก็ขยับมาหนึ่ง สองแล้วก็ตรง map กบนะครับ ให้เราลงมาด้านล่างสุดนะ มันก็จะมี warp ขึ้นมานะครับผมให้เราฆ่ากบตามจำนวนที่เขา ให้ไว้แล้วมันก็จะเปิด map นี้ขึ้นมานะครับผม โอเค ซึ่งดันเจียนนะครับ มันก็มันเหมือนว่าเป็นแบบมินิเกมอีกเกมหนึ่งเลยนะ แล้วก็เป็นแบบการเล่นที่แตกต่างกันออกไปเลยนะครับผม โอเค ซึ่งดันเจียนนี่มันสำคัญยังไง นั่นก็คือดันเจียนมันจะช่วยในการหาไอเทม เพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกนี้นะ นี่ครับ อันนี้ก็คือ Keychain นะครับผม Keychain จะอยู่ในหน้า สอง นะครับของ Equipment ซึ่งจะมีเขียนว่า Special นะครับ เราสามารถใส่ได้ทั้งหมด สอง อันนะครับผม โอเค ต่อมาก็จะเป็นพวกจี้นะครับ อันนี้เป็นจี้สร้อยคอนะครับ ก็จะสามารถใส่ได้นะครับผม โอเค แต่ก็พวกจี้ก็ยังไม่แนะนำนะครับ ให้ไปใช้ ของ เอ่อแมงมุมนะครับ แมงมุมแมงมุมไอตัวแมงมุมของ ก่อนไอร้านค้าที่จะไปตีบอสนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขอถอดแล้วก็อีกอันหนึ่งครับก็คือแหวนนะครับผม โอเค ซึ่งแต่แหวนแต่ละอันของดันเจียนเนี่ยที่ขายนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับผม โอเค ก็เลยอยากจะให้ มา เล่นกันนะครับผม แต่ว่ามันจะมีข้อเสียอยู่อย่างอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ดันดันเจียนนะครับ มันจะต้องเป็นการ active เป็นการเล่นแบบ active ตลอดเวลานะครับ ซึ่ง ทำให้แบบอือฮึสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าแบบ อะไรพวกนี้มันจะทำการเล่นได้ยากนะครับผม ผมก็เลยมาอธิบายให้นะครับว่ามันเล่นยังไงนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่มีเวลานะครับ แนะนำให้ มาเล่นเลยนะครับผม มีมีเวลาเล่นนะ ก็อย่างน้อยสัก วันละตาหรือว่าสัปดาห์ละครั้งก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับกิล ก็คือมันมีเขียนว่า Play Party Dungeon นะครับ ตรง Weekly ฮะ ก็คือให้เล่นทั้งหมด สาม เกมนะ ผมก็เลยแบบ อือฮึเอาจังหวะนี้มาอธิบายเลยนะครับ ซึ่งดันเจียนมันจะเล่นยังไงก็เดี๋ยว เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายว่าดันเจียนมัน ช่วยอะไรบ้างนะครับ ก็มาที่ ซ้ายบนนะครับผม ซ้ายบนก็คือจะมี rank นะครับ แล้วก็มีรูปตัว D สีฟ้ากับตัว D สีชมพูนะครับ ก็คือพวกสีฟ้าสีชมพูก็คือเหมือนกับว่าเงินนะครับ เงินใน dungeon นะครับ เหมือนกับเอ่อค่าเงินของลูกบอลใน arcade นะครับผม นี่ครับคล้ายๆกัน แต่นี่จะใช้เป็นตัวพวกนี้แทนนะครับ และตอนนี้ผมเลเวลยี่สิบสามแล้วก็เล่นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเค ต่อมาก็ไฟล์ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ก็คือแบบเราเล่นกับคนอื่นนะครับผม แต่การเล่นกับคนอื่นมันต้องแบบว่าย้ายเซิร์ฟเวอร์ที่แบบคนเยอะๆนะครับ แต่ผมเล่นในคนน้อยๆก็จะไม่มีคนเล่นนะ โอเค แล้วก็มันค่อนข้างจะ lag ด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนนี่ปีกสวย ปีกแบบสะบัดกันทั้งนั้นเลย โอเค ต่อมาก็ที่ shop นะครับ เรากดเข้าไปเลยนะครับที่ Open Shop โอเค ข้างในนะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งเรามาพูดถึงอันแรกกันเลยนะครับ ก็คือ Credit Shop ก็คือพวกนี้นะครับคือไอเทมที่เราสามารถเจอได้ใน dungeon นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังในการเออเมื่อเข้าไปแล้วนะครับ เรียบร้อย โอเค ซึ่งจะเป็นการอัปเกรดนะครับ มาต่อมาสีชมพูนะครับ เอ้ยยังยังยังนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็มาที่ด้านขวาเลยนะครับ ก็จะมีเขียนว่า R R N G item ก็คือไอเทมพวกนี้นะครับ จะเป็นการสุ่มในด่านนะครับ ต่อมาก็ Stat Booster Stat Booster ก็จะมีอยู่สองฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะ ซึ่งฝั่งซ้ายก็จะเป็นเมื่อแบบว่า rank เราถึงแบบเลเวลเราถึงที่กำหนดนะครับมันก็จะปลดล็อกพวกนี้มาให้นะครับ ซึ่งแต่ละอันนะครับก็จะมีเอ่อ status บอกอยู่นะครับว่ามันจะบวกอะไรมันจะช่วยอะไรนะครับ ผมก็เรียงไว้ตามนี้นะ แล้วก็ด้านด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็น passive stat ก็คือไอ้ passive stat ตรงนี้ครับ มันจะเอ่อส่งผลกับการเล่น dungeon ของเรานะครับผมไม่ใช่ตัวไม่ใช่แบบข้างนอกนะ แต่ส่งผลกับเฉพาะ dungeon นะครับ ในการในเอ้ย ที่เราเล่น dungeon นะ ซึ่งอ่าเดี๋ยวผมจะอัพไป base damage นะครับผม โอเค Max เอ็ม พี ด้วย เพราะว่า เออจากที่ดูนะครับพ่อมดวิสาดเนี่ยนะครับ จะเล่น dungeon ได้ดีที่สุด โอเค ก็จะมีอยู่สองฝั่งนะครับ ก็ฝั่งซ้ายสำหรับ buff buff เพิ่มเติมนะครับ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็น stat ที่บวกเพิ่มเฉพาะกับ dungeon นะครับ ซึ่ง dungeon เนี้ยนะครับ มันจะเอ่อลดเลือดกับ เอ็ม พี เราครับ จนเหลือ สิบ หน่วยนะครับผม โอเค ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะลด มันมันจะลดนะเหมือนว่ามันเป็นอีกเกมหนึ่งแยกเลยนะครับผม ก็ประมาณนั้นเลย โอเค ต่อมาครับก็มาดูที่ equipment นะครับ equipment ก็จะเป็น อ่า การ นี่นะครับ การเล่น เอ้ย จะมีอาวุธนะครับ เหมือนกับว่าอาวุธใหม่เช่นกันนะครับ ก็อย่างที่บอกมันเป็นเหมือนว่าอีกเกมหนึ่ง ก็จะข้างในก็จะมีอาวุธของตัวเอง มีเกราะเป็นของตัวเอง แล้วก็มีแบบว่าสร้อยคอแหวนเป็นของตัวเองนะครับผม ก็อะไรประมาณนั้นนั่นเอง โอเค ก็จบแล้วนะสำหรับเอออันแรกนะครับ อันสีฟ้าต่อมามาดูสีชมพูนะครับ สีชมพูก็จะมีทั้งหมดอยู่ สี่ อันนะครับผม ซึ่งมาอันแรกนะครับก็คือ keychain keychain คืออะไรนั่นก็คือไอ้นี่นะครับผมที่เราบอกในตอนแรกนะก็คือพวกนี้นะครับ จะเป็นการสุ่มนะ ซึ่งการสุ่มก็คือเราจะใช้ไอ้พวกนี้ครับ ซื้อไอ้ตัวสีชมพูนะซื้อ แล้วก็มันก็จะ give your random tier หนึ่ง keychain นะครับ equip in the special tab นะครับ ก็มันจะสุ่มไอ้พวกนั้นมาให้นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีดีมากๆเลยด้วย โอเคในมันจะช่วยหลายอย่างครับ แล้วแต่ที่เราจะสุ่มได้ ก็จะมีตั้งแต่แบบเพิ่ม damage accuracy ตกปลาขุดเหมือง ก็แล้วแต่ที่เราจะสุ่มได้นะครับ ก็ tier หนึ่งอันนี้ก็จะเป็น tier หนึ่งนะครับ มันจะช่วยอะไรไม่ได้มาก แล้วก็ tier สอง tier สองนี่ก็จะดีขึ้นนะครับ ดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็ tier สามนี่ยังไม่เคยได้ แต่น่าจะแบบว่าเจ๋งสุดยอดไปเลย แล้วก็อันนี้ก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับ เพราะว่าเกมยังไม่ได้ปลดล็อกมานั่นเอง โอเค ต่อมาเป็น Star Talent นะครับ ก็ Star Talent นะเราสามารถมาซื้อเพื่อปลดล็อก Star Talent ได้ครับ ซึ่งอันนี้นะครับ มัน มันจะปลดล็อกตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมซื้อมันเลยนะ โอเค แล้วก็ แล้วก็กดค้าง แต่ผมมีแล้วนะ โอเค อันนี้ Talent Boost ได้นะครับ โอเค มันจะอยู่ใน Talent แล้วก็กดมาที่ดาวนะครับ กดมาด้านขวานะ โอเค มันคือตรงนี้นะครับผม มันจะช่วย base efficiency for all skill นะครับ ไม่ เอ่อ everything อะครับ ไม่ว่าจะเป็นขุดเหมือง ตัดไม้ ตกปลา หรือว่าอะไรก็ช่างนะครับ everything เลย ก็ดีมาก ๆ เลยนะ เพิ่มความเร็วในการขุดได้ทำให้เราแบบขุดของใหม่ ๆ ได้ดีขึ้น โอเค ต่ออันนี้ give your this star talent อันนี้ผมยังไม่เคยมีเหมือนกันครับ แต่ว่าผมก็จะซื้อเหมือนกัน โอเค เอามาให้ทุกคนดูเลย โอเค อันนี้จะเป็น Dungeon Damage โอ้ โอเค ก็กด Talent Learn ไปเลยนะครับ โอเคครับ จะเป็น Damage for every power of สิบ Dungeon Credit you earn โอเค ก็จะเป็นบอก damage ทุกๆ เอ่อ ไอตัวสีฟ้านะครับ สิบ หน่วยที่เราใช้ไปนะ ก็ดีนะ โอเค ผมใช้ไปหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันอัดหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเครดิตแล้วนะ โอเค ต่อมานะครับ ก็จะเป็น เอ่อ นี่นะครับก็คือจี้สร้อยคอนะครับ แล้วก็แหวนนะ โอเค ซึ่งแต่ละอันนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้ก็ช่วยอะไรนะ อือฮึช่วย accuracy บวกสิบสาม หน่วย defense ห้า หน่วยนะครับ โอเค แล้วก็มันจะมีของตกปลาอีกนะ นี่ผมซื้อมาแล้วอันหนึ่ง นี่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 อันนี้นะ ตกปลาก็ตกปลา อี เอ็กซ์ พี gain สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Purple Depth ก็จะเป็นแบบความลึกระดับม่วงสีม่วงนะจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ โอเค ก็อันต่อไปเลยก็จะเป็นอันนี้อันนี้ยังไม่เคยซื้อนะครับ ก็เลยไม่รู้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเพิ่ม Defense เจ็ด แบบโต้งๆเลยครับ ไม่มีอะไรเลยแค่ Defense เจ็ด แล้วก็นี้นะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับ ก็คือแหวนในการเอ่อ skill efficiency นะครับผม ก็แล้วก็สามารถจะต่อยอดไปของชิ้นใหญ่ได้นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ เนี่ยครับ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ skill efficiency นะครับ แล้วก็สามารถต่อยอดมาที่ทั่งนะครับผม โอเค มาที่ทั่ง แล้วก็รู้สึกว่าอยู่ข้างล่างนี้นะ โอเค นี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบวกแปด skill efficiency นะครับ แล้วก็ defense ห้า ก็สามารถแบบเอามาใส่แทนกันได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องสนใจ skill efficiency เลย อือฮึโอเค ต่อไป ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นแหวนอันนี้แหวนอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วนะ นี่แต่ผมมีอยู่นะครับ นี่ครับ อี เอ็กซ์ พี for Monster ก็เมื่อฟาร์มเขาก็ใส่แหวนตัวนี้นะ ก็บวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ได้ สอง อันก็เท่ากับว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลย โอเค ก็หมดไปแล้วนะสำหรับฝั่งซ้าย แล้วก็มาฝั่งขวานะครับ อันนั้นคือ non dungeon stat นะครับ ก็คืออันนี้แหละครับ มันจะเป็นส่วนสำคัญนะครับ ในการเล่นของอันนี้เลยก็คือมันจะช่วยในโลกภายนอกนะครับผม ที่ไม่ใช่ dungeon มันจะเป็น weapon power นะครับ ที่แจ่มแจ่มมากๆ แล้วก็ talent point card เอ็ก พี อะไรต่างๆ พวกนี้ครับ มันจะส่งผลกับภายนอกหมดเลยนะครับ ที่เราเล่นในปกติ ซึ่งนี่เป็นอีกจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่มาช่วยส่งเสริมตรงนี้นะครับฉะนั้นผมอัพ weapon power ไป โอเค ก็หมดแล้ว หมดแล้วนะครับสำหรับหน้านี้นะ โอเค ขอออกก่อน โอเคนะครับ แล้วก็วิธีการเข้าก็อย่างที่บอกนะครับ เข้ามาในด่านกบนั้น แล้วก็พอเข้ามาตรงนี้นะครับ ให้เราอ่าอันนี้ก็เป็นแค่ quest นะครับ โอเค ไม่มีอะไรครับ ให้เรากดมาที่ตรงนี้นะครับ ประตูนะครับผม แล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วก็เรามาดูกันว่ามันเล่นยังไงนะครับ แบบคร่าวๆเลยนะ กดไปเลย โอเคนะครับ ก็ เอ่อ ตอนนี้นะครับ เข้ามาใน dungeon แล้วครับ ซึ่ง dungeon จะมีเวลาเล่นทั้งหมด สิบเอ็ด นาทีนะครับผม แล้วก็หลังจากเอ่อของ ของผมนะครับ ที่อันนี้มา เอ่อ แบบ level up มา มันก็จะให้ของพวกนี้มาครับ แล้วตอนนี้เรา ตอนแรกเรากด auto ไปก่อนครับ เพื่อสามารถเล่นได้นะ โอเค เอ้ย เรา เรา เรากด auto ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราต้องคอยใช้พวกนี้นะ โอเค เราก็ไอ้นี่ไปก่อนนะครับ โอเค ใช้ทอร์นาโดสิอ่ะ mana ไม่พอ โอ้ตายละ โอเคนะครับ ก็เรามาอธิบายกันก่อนนะครับ อย่างเมื่อกี้นะครับ จะมีพุ่มอยู่ทั้งหมดสี่พุ่มนะครับ ก็พุ่มพวกนั้นก็จะเป็นแบบว่า เมื่อเราพังมาแล้วมันก็จะมี monster drop ไอ้โผล่มานะครับผม โอเค แล้วก็ตีมันไปเรื่อยๆครับ มันก็จะ drop ของอะไรมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกไหม อืมแล้วก็ฆ่าไปเรื่อยๆนะ โอเค แล้วก็มันก็จะ drop drop ของมาหลายอย่างเลย เอาอะไรก่อนดีเนี่ย โอเค เอาตามนี้แล้วกันครับ เอาตัวเขียวด้านขวาบนนะครับ ผมจะพูดตามนี้นะ อ่า โอเค มาช่องแรกนะครับ ก็จะเป็น new weapon ก็เรากดซื้อนะครับ มันก็จะ เอ่อ สุ่มอาวุธใหม่ออกมาให้เรานะครับ ก็ไม่รู้ครับว่ามันจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงนะครับ แล้วก็ต้องคอยอ่าน stat เอา ซึ่งอันนี้ค่อนข้างดีขึ้นนะครับ โอเค ต่อมาก็ new armor นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สามอย่าง เอ้ย มีทั้งหมดสี่อย่างนะครับ ก็มีทั้งหมวก เสื้อกางเกง รองเท้าเลยนะครับ โอเค ก็จะเป็นการสุ่มเหมือนกันนะครับ ก็ลองกดให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็เป็นสุ่มได้รองเท้ามานะครับผม โอเค รองเท้าสิ โอ้ย เกะกะจัง โอเค เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ รองเท้า ก็บวกสอง damage นะครับ ก็ดีเลย ต่อมานะครับ ก็จะเป็น new jewelry ก็คือพวกแหวนหรือไม่ก็สร้อยคอนะครับผม ก็อ่าลองกดให้ดูนะครับ โอเค drop เป็นสร้อยคอมานะครับ โอเค ก็จะมี stat ต่างๆ ที่เพิ่มมานะครับ ต่อมาอันข้างล่างนะครับจะเป็น weapon enchant นะครับ ก็คือ มันคือแบบอัปเกรดนะครับ ส่วนอัปเกรดเนี่ยครับ มันก็จะมีเมื่อผมกดไปนี่บวก สิบเจ็ด mastery โอ้ mastery นี่ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะ เอาใหม่นะครับ เป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ crit chance โอกาสติด cri นะครับผม โอเค งั้นก็อีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น armor แบบว่า อัปเกรดก่อนนะครับผม ผมก็จะขออัปเกรดรองเท้าของผมนะครับ โอเค เป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ เอช พี เพิ่มขึ้นนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ Jewelry นะครับ แหวน แหวนอัปเกรดนะ ก็เหมือนกันนะครับ เอามาอัปเกรดได้ นี่ผมได้ ห้า total damage นะ โอเค ต่อมาครับ อันสุด อันสุดท้ายนะครับ ก็เป็น อาร์ เอ็น จี item นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกในตอนแรกนะ ไอ้ที่เขียนว่า อาร์ เอ็น จี item นะครับ ของไอตัว D นะครับ โอเค ก็ กดไปครับ มันก็จะสุ่มมาให้นะครับ เราก็คอยอ่านทีละอย่างทีละอย่างนะ โอเค ที่มันจะ drop อะไรได้มั่ง อืม ตอนนี้ผม ผมว่าผมต้องไอ้นี่นะ โอเค ต้องคอยหานะครับ ลงลงก่อนลงก่อนขออัปเกรดก่อน เอ่อ crit hit โอเค แล้วก็ในนี้นะครับผม เห็นเห็นไหมครับ เอ่อ ตรงหม้อนะครับ มันจะมี item ที่เราต้องการอยู่นะ เอ้ย item ที่มันต้องการนะครับ เพื่อในการ summon บอส แล้วแบบถ้าเราเอาของ drop จาก monster นะครับ วางไว้ใกล้ๆกับหม้อนะครับ มันก็จะส่งตัวต่อไปนะครับ ที่ใหญ่มาเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นขากบสีม่วง มันก็จะปล่อยกบสีม่วงออกมา ถ้าเราฆ่ากบได้มันก็จะ drop drop ชิ้นชิ้นอื่นชิ้นต่อไปออกมานะครับผม ก็จะแบบว่าไล่ระดับไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ซึ่งตอนนี้ผมจะขอแบบว่าดูนี่ก่อนนะ เขาเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็อัปเกรดนะครับ อัปเกรดตัวก่อนนะ สักครู่ใส่หมวก โอเค crit chance ไม่เอา mastery ไม่เอา mastery ไม่เอา สี่สิบ boss damage สวยเลย โอเค ตอนนี้ผมก็จะ summon บอสได้แล้วนะครับผม โอเค บอสออกมา นี่บอสออกมาแล้วนะครับ โอ้ what you lot doing out here at time of night? นอนอยู่อ่ะเพื่อน ไม่สนหรอก อ่า ตายเรียบร้อย โอเค ก็แถวแรกแล้วเราฟาร์มเสร็จแล้วนะ โอเค เราไปฟาร์มแถวสองต่อ โอเค สิ่งที่เขาต้องการครับก็จะมีสีฟ้าสิบสอง สีเขียวห้า ตีนไก่มั้งสองชิ้น แล้วก็เนื้อหนึ่งชิ้นนะฮะ โอเค โอ้ เราได้เหรียญ เอ้ย เราได้แหวน แหวนที่ค่อนข้าง rare มาครับ โอเค เราก็ใส่ไปเลย เออโอเค โอ้สามบล็อกเชน โอ้ เราได้การ์ดด้วยนะครับ ใช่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  ผมลืม ผมลืม ผมลืมเปลี่ยนการ์ดนี่เอง เออผมลืมเปลี่ยนการ์ดนะฮะ เอานี้ออก เอานี้ออก โอเค โอ้ damage เพิ่มนะครับ โอ้ damage เพิ่มนะครับ สวยเลย โอเค แล้วก็เอานี้มา เราก็เมื่อกี้ได้แหวนมาใหม่ด้วย เป็นชาร์จได้เป็นห้าสิบสอง crit damage โอ้ ไม่เจ๋งเลยเพื่อน ขอเขาใหม่ ขอใหม่ ยี่สิบห้า boss damage เออ ไม่เอาอ่ะ สามแปด crit damage ไม่ crit chance ไม่เอา crit ชง crit chance อะไร โอ้สิบเปอร์เซ็นต์เหรอ เยอะเยอะเยอะอยู่นะ สามสอง mastery อ่าอันนี้นะ เออกางเกงทิ้งไป อัปเกรด no shirt เรายังไม่มีเสื้ออีกนะ เราไม่มีเสื้อใส่นะครับตอนนี้ โอเค เอ่อ max เอช พี ไม่เอานะ เอ่อ increase mana แล้วกัน โอเค อันนี้เอา damage มานะครับ นี่เราก็เล่นมาเรื่อยๆนะ ก็คือเนี่ยที่ผมต้องการนะครับก็คือ เอ่อ เอาไอทอร์นาโดนะครับผม นี่ครับทอร์นาโดครับ นี่โอ้โห บอกเลยว่าแจ่มเอ้ยเดี๋ยวก่อนจะเพิ่งไปครับ ขออัปเกรดตัวนะอ่าเรามีกางเกงแล้วนะครับ เรียบร้อย สิบสามสอง mastery สิบสี่ boss damage สิบแปด crit chance โอ้ยไม่ดีเลยเพื่อน ขอ ขอ damage ได้ไหม สิบสอง boss damage ไม่ขอ damage อะ สิบสอง mastery ไม่เอา ยี่สิบอ่าสวยครับยี่สิบ total damage ค่อนข้างสูงเลย โอเค ต่อมาก็มาอันนี้นะครับ นี่ครับ อ้าวไปไหนอะ โอเค เนี่ยครับฟาร์มมันมันฟาร์มดีมากๆเลย บอกตรง ถามจริงตอบตอบจังเลย เออ อันนี้ เออ stat แย่กว่านะ ขายไป อันนี้ก็ขายไปนะครับ โอเค โผล่มาแล้วนะครับ เราใช้นี่เลย เสื้อ กางเกงอ้อกางเกงดีกว่าครับ เราก็เอานะ โอ้ โอเค เราได้รองเท้าใหม่ โอ้ รองเท้าโคตรกากเลย โอเค แล้วตอนนี้เราขาดอะไร เดี๋ยวเราดูฮะ โอเค เราขาดเสื้อนะ เรายังไม่มีเสื้อเลย ดอกกางเกง ดอกกางเกง ดอกเสื้อ โอเค มีเสื้อแล้วนะฮะ เอ้ย กางเกงอันนี้บวกสอง damage เอามานะครับ เสื้อใส่เข้าไปครับ กางเกงขายครับ อันนี้ไม่ดี โอเค เรา drop แล้ว เนี่ยครับ เราก็ เอาพายุเข้าไปปั่นเลยนะครับผม โอเค อันนี้ เอา item you can sell เอาไม่เอานะ โอเค เราได้เนื้อมาแล้วนะครับ เรียบร้อย เราน่าจะ เออ summon boss อีกตัวหนึ่งมาได้แล้วนะครับ เออ ไอตรงขวามือ อ่า ไอตรงข้างไอบนหัวแคมป์นะครับ แต่ละแคมป์นะ มันก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ ไม่เดินหรอพวก เออ เดินสิ อือโอเค แต่เออบนหัวมันก็จะมีบอกนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะ อ่ามา มาเลย มาเลย อืม ก็บนหัว บนหัวแคมป์นะครับ มันจะมีบอกระดับความยากอยู่ โอเค คงจะพอเข้าใจกันละ เอ้ย ไอ้นี่ไม่พออ่ะ summon boss ตัวต่อไปไม่ได้ ทำไงอ่ะ เออ ตัวนี้ดีกว่า ซื้อ อ่า บล็อกเชน ผมว่ามันต้องตัดไม้เพิ่มแล้ว summon กบนะครับ ตัดไม้เพื่อ summon กบ ไม่ออก drop หน่อยสิเพื่อน drop หน่อย โอ้ขาดต้องหกชิ้นเลยนะครับ ผมว่าไม่น่าทันแน่ๆเลย Max เอช พี Max เอ็ม พี โอเค Base Damage Base Damage โอเค เอ้ย ไม่ drop จริงเหรอ โอ้โห ของใหม่ไม่ drop เลยนะครับ โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็ drop ไอของที่เราที่มีไปนะครับ ไม่ต้องเป็นไร โอเค พายุลุยเลยลูก โอ้ย ให้แม่อธิบายไปนี่ก็ feel bad อยู่นะ <laughs> โอเค หมดเวลานะครับผมก็โอ้สิบเอ็ดนาทีเร็วจัง โอเค ก็พอจบนะครับก็จะมี loot all มา เอ้ย loot roll มาครับ ก็ถ้าเราไม่ได้เคลียร์บอสตัวแรกนะครับ ก็จะมีสองอันนะครับ ถ้าเราเคลียร์บอสตัวแรกไปแล้วก็จะมีสามอัน ถ้าเราเคลียร์บอสตัวที่สองก็จะกลายเป็นสี่อันนะครับ โอเค แล้วก็กดเลย โอโอเคนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ได้ keychain มาใหม่ด้วย น่าจะใช่ keychain นะ keychain นะครับ บวกสอง AGI บวก luck หนึ่ง อันนี้เป็น keychain ระดับหนึ่งนะครับผม แล้วก็เอาไปใส่ก็ได้ หรือว่าจะเอาไปขายก็ได้มั้ง น่าจะเอาไปย่อยได้นะ โอเค ก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการพูดไม่รู้เรื่องนะครับผม ไม่น่าจะรู้เรื่องกันแน่นอน โอเค แต่ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ออกมาตัวเปล่าเลย เนี่ยครับเห็นไหมครับว่าของแต่ละชิ้นนะมันแบบว่าเป็นอีกเกมหนึ่งเลยนะครับ โอเค อืมผมได้เออสีฟ้าเพิ่มมาครับสามร้อยกว่าแต้มแล้วก็สีชมพูเจ็ดเจ็ดสิบกว่าแต้มนะครับผม โอเค ก็สามารถเอามาซื้อพวกนี้ได้ครับ ซึ่งพวกนี้นะครับก็จะเป็น อาร์ เอ็น จี item อย่างที่บอกนะครับ โอเค แล้วก็ข้างล่างมันก็จะมีแบบว่าการอัปเกรดนะครับ ซึ่งแบบว่าถ้าเราได้ชิ้นนี้มาครับมันก็จะสามารถอัปเกรดได้ ว่าอย่างอันนี้นะครับ ผมไม่ได้อัปเกรดนะครับ โอเค แต่เราก็สามารถอัปเกรดได้ โอเค ผมก็อัปเกรดไปเลย นี่นะครับ อัปเกรด max เต็มแล้ว ก็จะไม่อัปเกรดไม่ได้แล้ว มันเต็มแล้วนี่ แล้วก็ทำให้แบบว่าเราไปเล่นใน dungeon ได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค เพราะงั้น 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 เอ้ย tier สอง หรือว่า tier สามดี เอา tier สองมาเล่นก่อนไหม ดูซิได้อะไร โอ้ ได้ watermelon อีกแล้ว เอาได้มาสองอันแล้วนะ เนี่ย keychain tier สองนะครับ อันนี้ อันนี้ก็ tier สองนะ ใช่ไหม อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็ tier สองนะ โอเค ไม่ ไม่ ไม่เป็นไร โอเค งั้นใส่นี้ไปเลยแล้วกัน เอาแตงโมเก็บ โอเค เรียบร้อย เอาแตงโมเก็บ ถ้า ถ้าอะไรอ่ะ อืม ก็คงจะมีประมาณนี้แหละนะครับ เพราะนั้นก็ ถ้าเห็นคลิปนี้ก็แสดงว่าผมพูดพอจะรู้เรื่อง พอจะเข้าใจอยู่นะ โอเคนะครับ ก็ถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้ก็แสดงว่าเทคเดียวผ่านนะครับผม แต่ถ้าไม่ก็ต้องมาอัดกันอีกสักรอบนึงนะ ก็คงจะแบบเรียบเรียงคำพูดได้ดีกว่านี้นะ นี่ขนาดแบบพอจดกระดาษคร่าวๆแล้วนะฮะ มันก็ยังแบบพูดติดๆขัดๆเพราะว่ามันต้องพูดไปเล่นไปนี่น่าจะ เอ้ย มันค่อนข้างลำบากเลย เพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ